But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up.
สวัสดีครับทุกๆคนที่เช่นรักเช่นเคยนะครับ แล้วเหล่า เอฟ ซี ของผมเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox Map blox fruits เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวผลด้ายนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ ห้า skill นะครับ ผลด้ายก็เดี๋ยวผมจะขอสาธิตแบบไอ้นี่ก่อน แบบไม่ตื่นนะครับ แบบไม่ตื่น skill แรกก็จะเป็นทำการแบบเหมือนด้ายสีรุ้งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ skill สองก็จะเป็นแบบยังไงอะ skill สองจะเป็นแบบ stun นะครับ แบบนี้นะครับ skill สามนะฮะก็จะเป็นธนูนะครับ ไม่หรือเปล่าวะเออธนูไฟ skill สี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนปล่อยด้ายเคลือบฮาคิออกไปนะครับ ส่วน skill V ก็จะเป็นทำการเดินแบบนี้นะครับ นี่ ถามว่าดีไหม แต่ส่วนตัวของผมคิดว่าไม่ดีนะ ให้แนะนำไม่ดีเลย เวลาบินนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกับมอนดีกว่า เพื่อความมั่นใจ ขอใส่อุปกรณ์ในการโจมตีนะครับ อันนี้ขอใส่หมดเลยนะ เพราะว่าเราจะไม่นี่นะครับ skill แรกก็จะเป็นการแบบนี้ อืม ก็เลือดลดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill X ใช้ ห้าสิบ mastery skill X ก็เกือบเกือบโดนครึ่งนึงนะ เด็ดเค เอาเรื่องนะ skill V skill C เนี่ยก็ถือว่าแรงนะ อุ้ยโอ้เครื่องมันแหลกนะฮะ ก็ถามว่าแรงไหม มันก็แรงอยู่ละ เออ เดี๋ยวขอดูแบบ ขอดู skill V เลยแล้วกัน skill V ก็จะได้เห็น ulti เต็มตานะครับ ฮึดโบ skill V นี่ถือว่า เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดเลยนะ ในแบบไม่ตื่นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ skill เดินนะ นี่ เดินสะพานนะ ถ้าถามว่าถ้าไม่ใส่แว่นตามันจะโหดไหม ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็โหดอยู่แหละ ผลด้ายอะ แต่แบบตื่นตื่นมันก็จะดูแบบเหวิงๆไปหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอทำการไปเปลี่ยน skill แป๊บหนึ่ง ที่เปลี่ยนก็จะอยู่ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ นี่ นี่ แล้วก็มาเอา อันนี้ก็ขอขอบคุณพระแล้วก็ คนที่ใช้ไฟอะไรน้ำแข็งเอ่ยทุกๆอย่างนะครับ ที่มาช่วยผมเมื่อวานก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ที่มาช่วยยันถึงตีหนึ่งเลยนะครับ เออตีหนึ่งเลยนะ เมื่อคืน อ่ะ อันนี้ก็จะคือแบบไม่ อันนี้คือแบบตื่นแล้วนะ แบบตื่น แบบตื่น skill Z ก็จะใช้หนึ่ง mastery นะครับ skill Z นี่ skill Z มันก็จะเจ็บนะ skill Z skill X ต้องกดค้างนะทุกคนแบบนี้ นี่ เท่ไหมอ่า เท่ก็เท่นะ skill C ก็จะใช้หนึ่งร้อย mastery skill C เฮ้ย ไม่โดน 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 ไม่โดนนะครับ ไม่โดน ขอใหม่ ขอใหม่ เมื่อกี้ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวนี้ไว้เลยแล้วกัน เครื่องมันชอบแหลกๆนะทุกคน เครื่องผม อืม ข้ามไป ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ ก็เมื่อกี้เราไม่รู้ว่า damage มันจะแรงไหม เดี๋ยวเราดูกันนะครับบึ๊บตุ้ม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 โอ้ ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ทุกคนคิดว่าแรงไหม ก็ดูเอาเองแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมคิดว่า skill มันเท่กว่านะ ต่อไปก็จะเป็น skill C นะครับ โอ้โห skill นี้ทุกคนต้องชอบมาก เพราะว่ามันแรงมาก เออ เดี๋ยวดูมอนเวลแปดร้อยนะ ปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทุกคนดูนะ เนี่ย มันเล่นผมอันนี้คือเลือดแบบเต็มหลอดแล้วเลือดมันเหลือแค่เนี้ย ทุกคนก็ลองดู ulti มันโคตรโกง เนี่ย ผลได้ใครที่ทำตื่นก็เรียกพระมาสองสามคนนะ เพราะว่ามันยากแล้วก็ต้องใช้เงินม่วงทั้งหมด skill แรกใช้แปดร้อยนะครับ skill บินก็จะใช้ประมาณสองพันห้า skill X สาม สามพันห้ามั้ง สามพันห้า สามพันห้า skill C สี่พันห้า แล้วก็ skill สุดท้าย skill V หกพัน เงินม่วงนะครับ ที่ผมบอกไปนี่คือเงินม่วงนะไม่ใช่เงินเบรีนะครับ ตอนนี้ผมเอาไปลงดันหมดแล้ว เหลือแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสุ่มผลพระหรือว่าตีโรงงานหรือว่าเก็บเงินไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอผลพระอะไรอย่างนี้ ซื้อผลพระ อ่า ผลพระขายก็อาจจะเก็บมานะครับ มาไว้เพื่อที่จะทำพระตื่นในอัปเดต สิบห้า ยังไม่แน่ใจว่าจะตื่น เอ้ย จะอัปเดตในวันไหนนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะ เดี๋ยวเรามาดู ulti อีกรอบนึงฮือตึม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 นี่ทุกคนดูหูยแรงไหมล่ะ เนี่ย แค่ skill V ก็ เล่นสักแบบ เกือบจุกแล้วนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะ พี วี พี ดีช่วยช่วยคนอื่นดีนะ แต่ถ้า พี วี พี เองต้องใช้ฝีมือเอานะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปช่วยแจมช่วยอะไรก็ แนะนำนะครับ แนะนำได้ skill V กับ skill C แล้วก็ skill X นะครับ skill X ก่อนสิ เพื่อในการ combo กับ skill C แล้วก็ skill V หรือ skill V แล้วก็ให้ skill C นะครับ ผมเป็นคนที่ พี วี พี ไม่ค่อยเป็นนะครับ นี่นะครับ ก็ท่าตื่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ท่าบิน นะ ท่าบิน แตกต่างไหม นี่นะครับท่าบิน ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ